โอ้โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับเป็นที่แน่นอนว่าพี่ออฟนะครับจะต้องมานั่งอัปเดต patch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็โอ้โหตั้งแต่หน้าจอโหลดเลยคุณผู้ชมก็พอจะทราบกันแล้วครับว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ <laughs> มาถึงแล้วนั่นก็คืออดีตจักรพรรดิคอยสุดหล่อนั่นเองนะครับมามาดูกัน โอเค มาเริ่มที่เรื่องแรกก็คือพี่คายนั่นเองนะครับ เป็นที่แน่นอนว่านะครับ เป็นสิ่งที่น่าจะฮือฮาที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนานนะ ไปดู skill กันดีกว่านะครับ Codex Special Hero นะครับ อยู่ในบรรดาหมวดของ Four Lord of O นั่นเองคุณผู้ชมนะครับ นี่
The only means to survive is to kill.
Only me to survive is to kill นะครับ ก็เป็นอดีตจักรพรรดินะครับเลเวลเดียวกับพวกเทโอแล้วก็คาม่านะครับ ก็เป็นคู่ปรับของเทโอมานานแสนนานนะครับ มีการไล่ฆ่ากันแล้วก็นะครับได้เป็นแบบคู่ปรับฝีมือกันแบบ เท่าเทียมกันมากๆนะครับ ดูมีการฝากแผลไว้ที่ตานะครับ อย่างไคจะโดนดาบเทโอเนี่ยฟาดกรีดเข้าไปปั๊บนะครับ ส่วนเทโอเนี่ยจะเป็นรอยบากเห็นไหมท่านผู้ชมน่าจะเป็นรอยบากอันนี้ครับ
How young
รูปรูปตัวบวก
and foolish.
ใต้ตานะครับ เพราะว่ามัน fight กันเยอะไปหน่อยนะครับสองอย่างนี้มันเทพซ่าจริงคุณผู้ชมนะครับมาดูที่
The only means to survive is to kill.
skill กันดีกว่า พี่คายเนี่ยนะครับเป็นสายโจมตีหรือว่าธาตุไฟนั่นเองนะครับ speed เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่เทพซ่ามาก สามสิบสอง นะครับก็เป็น meta ทีม speed ของเซิร์ฟเกาหลีมาอย่างยาวนานมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับมาดู skill กันบ้างมีอะไรบ้างนะฮะ passive นะครับมี Void Shield สิบสอง ครั้งนะครับลดแบบ per hit หมายความว่าเหมือนน้องรินนั่นเองนะครับที่จะนับเป็นตัวเลขเลยนะครับไม่ได้นับเป็น times นะครับอ่าไม่ได้นับเป็น turn พูดผิดนับเป็น times นะครับก็เป็นครั้งเลยนะฮะแล้วก็ยังมีนะครับอันนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับตบสามครั้งนะครับทุกๆการโจมตีครั้งที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตี speed counter attack หรือว่า skill หรืออะไรก็ตามนะครับจะสร้างความเสียหายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปยังศัตรูทุกตัวแถมมีเอฟเฟกต์ลบ buff ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าทุกๆการโจมตีครั้งที่สามของคายนะครับจะทำ damage ฟรีนะทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีลบ buff ให้ด้วยฟรีๆเลยนะครับอยู่ดีก็ลบ buff รัวๆเลยแบบเนี้ยนะฮะและนะครับยังมีเอฟเฟกต์ในการปกป้องนะครับเพื่อนพ้องแถวเดียวกันนะครับที่คายยืนอยู่ด้วยนะครับจาก skill สี่เป้านั่นเองนะครับก็ตีมาเป็นศูนย์เลยนะครับคือแบบนอกจากเก่งเองแล้วเนี่ยยังมีการช่วยเพื่อนด้วยโคตรเทพนะครับไปดู skill active กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะครับงอ สวัสดีพุกิโชเดะเป็นตัวถือโซ่ผมชอบมากคือมันเท่อะโอ้โหเป็นเหมือนแบบ assassinate นะครับนักลอบลอบฆ่าอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ skill ล่างนะครับตบสี่เป้านะครับสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบนศัตรูสี่ตัวเป็นจำนวนสามครั้งนั่นเองนะครับสามครั้งเลยนะคุณผู้ชมนะครับแถมไม่สน def อีกต่างหาก Chain Suppression ปิ้วปิ้วปิ้ว เออ ยังไงเล่า อืม โอ้พูดอะไรอ่านไม่ฟัง you luck สักอย่าง โอ้โห เท่มากๆนะครับ skill บนนะครับแชคเกรฟนะครับตบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เป้า สาม ครั้งเหมือนกับ skill ล่างเป๊ะเลยนะครับ สี่เป้า สาม ครั้งนะครับและยังทะลุ buff อีกด้วย Feel my blood เหรออือ คือแบบดึงมาจอแตกอะปิ้ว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  เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยเป็น นะครับลดได้สามครั้งเลยนะครับถ้าเกิดเลขเด้งเท่าไหร่เนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับฮิตมันเยอะมากๆคุณผู้ชมฮิตอลังการดาวล้านดวงจริงๆนะครับโอเคคือ skill เนี่ยนะครับไม่ได้เทพซ่ามากเหมือนเกาหลีนะครับแต่ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับแต่ว่าจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับใน arena เนี่ยผมว่าพี่คายต้องยืนแถวหน้านะครับเดี๋ยวเราพักการวิเคราะห์ arena ไว้แป๊บหนึ่งนะครับแต่ผมพาไปดูเซิร์ฟเกาหลีกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคตัดภาพมาอย่างรวดเร็วนะครับที่เซิร์ฟเกาหลีนะผมมีพี่คายในครอบครองแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เล่นก็มีสามสิบสองนะเออปิ้วนะครับมาดูกันว่าไอ้ skill นะครับอ่า fix damage ที่มันเด้งอ่าไม่ใช่ fix สิขอโทษนะครับ damage ฟรีที่มันเด้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวไปลงให้ดูกัน ไปเลย มาดู skill กันนะครับผมอ๋อพี่เพนด้าว่าไง ใน skill แรกนะครับนี่ skill นี้ปึ๊บเข้าไปอันนี้เป็นถือเป็นการโจมตีครั้งที่หนึ่งนะครับ เออโดนเข้าไป ต่อไปเป็นครั้งที่สองครับผม skill ที่สองโอเค เอออันนี้สองครั้งนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราพี่คายผมตีธรรมดาครั้งหนึ่งตีครั้งหนึ่งโป๊ะครั้งที่สามเกิดอะไรขึ้นบึ้มเห็นไหมมี fix damage ไม่ใช่ fix ขอโทษ fix แล้ว <laughs> ติดปากนะครับมี damage ขึ้นมาพิเศษนะครับแถมลบ buff ด้วยคุณผู้ชมนะครับเห็นว่าไปหลงเมื่อกี้ไปหลงมีอ่าซอมบี้อยู่นะครับคือโดนแค่ครั้งที่สามอ่ะ damage พิเศษเด้งอ่ะโดนลบ buff ด้วยคุณผู้ชมแล้วตายเลยเห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแทโอบ้านเรานะครับน่าจะ มีปัญหาอยู่พอสมควรเลยคุณผู้ชมนะฮะโอ้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะโอเคนี่เป็นการทดสอบ skill ว่ามันทำงานยังไงฮะตัดภาพกลับไปที่เซิร์ฟเอเชียเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับส่วนการวิเคราะห์ arena เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ผมรู้สึกว่านะครับพี่เอ่อพี่คายเราเนี่ยนะครับน่าจะถูกจัดให้อยู่นะครับในแถวหน้านะครับอาจจะเป็นน้องรินหรือเทโอที่โดนปลดออกนะครับและพี่คายจะมายืนแถวหน้าแทนเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าพี่คายเนี่ยผมว่ากล้าหาญเนี่ยอยู่หลังดีกว่านะครับเพราะว่ากล้าหาญเนี่ยเขามีนะครับ buff กายภาพให้ตัวเองคุณผู้ชม เขามี buff กายภาพให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมือนมีแบบไอรีนยืนอย่างเงี้ยถึงว่าจะไม่แรงไม่เท่าก็เหอะนะครับแต่ว่ามันทำให้แรงมากกว่าเยอะมากๆนะครับกับพี่กล้าหาญแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นะครับยังสามารถเอา wake สี่สิบบวกสิบได้นะครับคือ damage มันล้นเหลืออยู่แล้วอะนะคายไม่น่าจะอยู่หลังแล้ว damage ดีเท่าพี่กล้านะครับ ใครยืนแถวหน้านะครับก็ยังสามารถช่วยปกป้องนะครับ skill สี่เป้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยูริ
Am
skill นี้ยูริก็สี่เป้านะครับ on four enemies เห็นไหมนะครับแม้กระทั่งอลิเซีย ก็มี skill สี่เป้าเหมือนกันเห็นไหมสี่เป้าเยอะ นะครับโดยเฉพาะน้องรินนะครับ skill ล่างสี่เป้าที่ทุกคนคาดหวังเนี่ยนะครับยิงมาเนี่ยติดคายเลยนะชิวๆเลยนะนะครับอันนี้เห็นไหมวายชิวจะเหมือนคายนะครับสิบสอง times นะครับสิบสอง times จะเป็นครั้งนะครับเป็นนับเป็นตัวเลขเลยอ่ะคุณผู้ชมนะครับเด้งเท่าไหร่ก็โดนเท่านั้นนะฮะก็คิดว่าน่าจะเอามายืนปกป้องเพื่อนตัวเองมากกว่าแล้วก็คอยใช้ skill เบิ้ลลบ buff นะครับในกรณีที่มีซอมบี้หรืออะไรเกิดขึ้นมาก็น่าจะได้อยู่พอสมควรคุณผู้ชมนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็เอาไปลองดูอีกทีว่าในความเป็นจริงแล้วมันจะยืนตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเนาะก็แค่ลองวิเคราะห์ดูก่อนนะครับคิดว่ายืนแถวหน้านะคิดว่ายืนแถวหน้านะครับไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับ damage หลักน่าจะยังคงเป็นพี่กล้าหาญเหมือนเดิมนะครับส่วนเฮียคายก็ยืนแถวหน้าแล้วก็คอยปกป้องเพื่อนคอยอ่ากระทุ้งกินฮิตกินวอยชิลไปนะครับทำให้ทีม speed เนี่ยน่าจะอยู่ยากพอสมควรเพราะว่ากินกันแบบพี่คายปาโซ่ทีนี้วอยชิลหายกันชิบหายเลยคุณผู้ชมนะครับก็ในส่วนการตีทีมถึกก็คิดว่ายังคงเป็นพี่กล้าหาญเป็น damage หลักในการตีทีมถึกอยู่นะครับมี damage พิเศษจากคายช่วยเพิ่มก็น่าจะเทพซ่าพอสมควรเลยโอเคคุณผู้ชมนะครับก็ น่าจะจบเรื่องของคายนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามานะฮะหลังจากที่ผมมีเนี่ยก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกทีว่าในความเป็นจริงแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคก่อนที่จะจบเรื่องพี่คายไปนะครับก็จะต้องบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับหนึ่ง
The only means to survive is to kill.
การันตีนะครับพี่คายนะครับใบที่ห้าสิบนะครับเหมือนตอนคาม่ากับกล้าหาญคุณผู้ชมนะครับไปเปิดซะใบเดี่ยวหรือใบสิบบวกหนึ่งนะครับเปิดครบห้าสิบใบเมื่อไหร่นะครับรับไปเลยนะครับการันตีพี่คายหนึ่งตัวแน่นอนนะครับก็อย่าลืมไปเปิดกันนะอีเวนต์แบบนี้ดีมากๆผมเป็นคน request ไปเอง <laughs> บอกว่าขอเหอะนะครับให้มีเหอะนะฮะอยากได้มากแล้วเขาก็จัดมาให้ใจดีจริงๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับทำคายหกดาวบวกห้านะครับจะได้ตัวเจาะช่องหรือว่าน้องลีอานั่นเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับ แอล บี หรือว่า Limit Break คายนะครับจะได้ใบเลือกอุปกรณ์ โฟร์ อี เอ็ม หกดาวหนึ่งสัปดาห์นะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคุณผู้ชมนะครับสองกิจกรรมนี้นะครับส่วนอ่าที่เป็นกิจกรรมเปิดคายเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคน่าจะเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนการเกี่ยวกับพี่คายไปแล้วนะเดี๋ยวแวะไปดูใน shop นิดนึงนะฮะ summon สิ อืมนี่เห็นไหมนะครับ Hero Drop Rate ด้วยมี Boost Rate ของพี่คายด้วยนะครับก็นะฮะใช้ได้สองอันบนนะสองร้อยห้าสิบ บี นะครับกับ สามสิบ บี นะครับใบสิบบวกหนึ่งกับใบเดียวเท่านั้นนะครับใบที่ห้าสิบออกแน่นอนเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นว่า Special Acquisition Rate Up นะครับตามนี้เลยคุณผู้ชมนะก็คิดว่านะครับอย่าลืมไปกดกันนะสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์เท่านั้นนะอีเวนต์นี้นะครับเลยสองสัปดาห์ไปไม่การันตีแล้วนะครับไม่มีแจกฟรีแล้วนะฮะก็ สำหรับคำถามที่ถามว่าเอ๊ะพี่อ๊อฟมันต้องเปิดต่อเนื่องไหมบอกเลยว่าไม่ต้องนะครับเว้นวันได้อะไรได้นะขอแค่มันครบห้าสิบใบก็พอนะครับคำถามโลกแตกมากๆโอเคตามนี้เลยนะครับโอเคจบเรื่องของคายไปมาต่อกันที่เรื่องที่สองนะครับเรื่องใหญ่เหมือนกันก็คือเรื่องประดับนั่นเองคุณผู้ชมนะครับประดับมีอะไรล่ะพี่อ๊อฟเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาดูประดับกัน
I'm ready to take my aim.
ประดับเนี่ยตอนนี้นะครับเราสามารถตีบวกประดับได้แล้วคุณผู้ชม ตีบวกได้แล้วนะครับก็นะครับการตีบวกเนี่ยถามว่าช่วยอะไรบ้างนะครับตีบวกเพื่อทำการเจาะช่องประดับนั่นเองคุณผู้ชมเจาะช่องนะครับถามว่าเจาะไปทำไมเจาะไปเพื่อยัด option เสริมไปอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นผมมีประดับ cri damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผมอยากยัด option เพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่งได้เลยเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยมันมันดีแบบมันดีมากๆเลยนะฮะสมมติว่าผมไปดูที่กล้าหาญดีกว่า
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
กล้าหาญผมเนี่ย ใส่ประดับจุดอ่อนอยู่ใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยก็อยากจะตีบวกประดับจุดอ่อนนี้นะครับมั่วตีบวกก่อนนะครับก่อนที่จะยัด option ได้ต้องตีบวกให้เพื่อช่องมันขึ้นมาก่อนนะครับถ้ายังไม่ตีบวกช่องไม่ขึ้นคุณผู้ชมนะครับเอาผมเอาตีบวกนะอย่างสี่ดาวเนี่ยนะครับจะได้ขึ้นได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่หกดาวนะ ถ้าเป็นหกดาวแล้วใช้ห้าดาวยัดนะครับจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าหกดาวเอาหกดาวยัดนะครับจะได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคุณผู้ชมนะครับถ้าใครประดับแบบกากๆเหลือๆเนี่ยผมก็สามารถแนะนำนะทำอย่างเงี้ย เห็นปะ <laughs> ใช้สามอันก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่มีไม่มีไม่พอเนี่ยนะครับก็ไปฟาร์มสี่ดาวมาใช้ดีกว่านะครับอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ค่อยกดไปนะครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับก็ค่อยๆตีบวกไปนะ ผมตีให้ดูเลยละกัน ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิดนะยังไม่เปิดนะเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยัดเพิ่มอีก ยัดเข้าไปมีอะไรอีกที่ผมยัดได้ เออยัดเข้าไปโอเคเรียบร้อยเต็มแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับว่าเมื่อเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเต็มปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาว่าเป็นช่องโบโบเห็นปะโบโบนะครับจัดไป มีรูเพิ่มมีรูเพิ่มคุณผู้ชม นี่นะครับมีรูเพิ่มแล้วเห็นไหมนะครับแล้วก็สามารถนะครับอันนี้ unlock ได้แค่หนึ่งช่องนะจะมาเจาะสองช่องยังไม่ได้นะคุณผู้ชมนะครับเมื่อเจาะเสร็จแล้วนะครับจะมีนะครับคำสั่งขวามือนะครับที่บอกว่าอันนี้นะครับเป็นการยัดแบบ fix accessory substat ก็คือนะครับยัดแบบเจาะจงว่าอยากได้ option อะไรนะครับอันนี้เนี่ย random นะครับอันขวามือจะเป็น random นะครับการที่ใส่ random เนี่ยเราก็ต้องใช้วัตถุดิบใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วมันจะ random ให้อู้ ภาพเละเลยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถใส่อะไรก็ได้เพื่อทำการ random ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีประดับหกดาวเหลือๆอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะครับการตีบวกนะครับก็ต้องบอกว่าเขาจะกันนะครับ same type หรือว่า type เดียวกันเนี่ยให้ตีบวกด้วยกันไม่ได้นะครับหรือว่าอ่าเขาเรียกยัด option สิอย่างเช่นอันนี้เนี่ย lethal นะครับมันจะเป็นประเภทนะครับเพิ่มค่า stat นะครับเพิ่มค่า stat นะครับทำให้เราไม่สามารถใช้เนี่ยพวกค่า stat อย่างเช่น damage หรือว่า counter ลงไปได้อีกนะครับจะสามารถใช้พวกสถานะแทนได้คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดกดสุ่มนะครับเราก็สามารถยัดไปหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมีนะครับโอกาสสุ่ม option เข้ามาให้นั่นเองนะครับ ประดับสุ่ม option เข้าไปได้เฉพาะนะครับดาวเท่ากันเท่านั้นนะครับหกดาวต้องใช้หกดาวนะครับจะมาใช้ห้าดาวสุ่มไม่ได้นะครับคำสั่งขวามือนะคือการ random นะครับถ้าคำสั่ง อันกลางคือการ fix นะครับคือการ fix นะครับ fix ไปเลยว่าอยากได้ option ไหน เช่นผมบอกว่าผมอยากได้จุดอ่อนด้วย อันนี้แถมมีประดับตาบอดเข้าไปด้วยนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เงิน ห้าแสน ในการอัพนั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ผมอยากได้ life steal นะครับ ดูดเลือดก็ได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนนะครับ บางทีผมอยากเล่นจุดอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมมี stun หก ดาวเข้าไปด้วย หรือว่าติดอะไรอย่างเงี้ยนะติดชาอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นประดับที่เพิ่มค่า stat นะครับหนึ่งแบบ แล้วก็เพิ่มอ่าเป็นการติดสถานะอีกหนึ่งแบบนะครับ ประดับเนี่ยตอนนี้เขาแยกเป็น สาม ประเภทนะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าคุณผู้ชมนะครับอ้อก่อนจะพาไปดูนะ ผมจะบอกว่า การเจาะช่องนะครับ เจาะได้เฉพาะนะครับห้าดาวขึ้นไปนะครับ เห็นไหมสี่ดาวจะไม่มีปุ่มให้เจาะ เห็นไหมนะครับ แต่พอเป็น ห้า ดาวปุ๊บเนี่ยเห็นไหมจะเจาะได้แล้วนะครับ ก็จะใช้นะครับค่าแล้วก็เงินต่างๆกันก็ลองดูว่าคุณผู้ชมอยากเจาะอะไร แต่แนะนำให้เจาะแค่ หก ดาวก็พอนะครับห้าดาวไม่ต้องเจาะหรอกคุณผู้ชม ยกเว้นว่าเรามีประดับไม่ค่อยพอ แล้วก็อยากใช้จริงๆ อะไรประมาณนี้แต่ว่าระยะยาวแล้วเนี่ยเจาะ หก ดาวคุ้มกว่านะครับโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูประดับนิดนึงนะครับ ว่าประเภทประดับมันเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม Items นะครับเข้ามาที่ Accessory นะครับประดับเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้แบ่งแยกนะครับในหน้านี้อย่างชัดเจนนะครับ แต่มันจะเป็นประดับประเภทนะครับ พวกเนี้ย crit damage นะครับ damage นะฮะ defense พวกเนี้ยเป็นประดับประเภทเพิ่มค่าสถานะนะครับ ก็จะเป็นประเภทหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มค่าอ่าขอโทษเป็นการติดสถานะผิดปกตินะครับ อย่างเช่น stun นะครับ ติดชา ติดไฟช็อต ติด dead อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมถึง life steal ด้วยนะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นประดับประเภท ทำให้ติดสถานะผิดปกติรวมถึง life steal นะครับ จะไม่สามารถใช้คู่กับประดับพวกอ่า อ่าขอโทษนะครับ จะคนละแบบนะครับ ไม่สามารถอย่างเช่น คุณจะบอกว่าอ่าเฮ้ยอยากมีติดชาพร้อมติด dead ได้ป่าวะ ติด dead ปุ๊บติดชาด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บอกว่าไม่ได้นะครับ จะต้องใช้คู่กับสถานะผิดปกติกับนะครับประเภทเพิ่มค่าสถานะเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นจะบอกว่าเฮ้ยมีบล็อกอีวานใส่บล็อกว่ะแล้วก็อยากให้อีวานตีติด stun ด้วยอย่างเงี้ยได้นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ประเภทสุดท้ายที่ สาม ก็คือประเภท Void Shield นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะครับจาก สี่ ดาว ห้า ดาว หก ดาวนะครับ เปลี่ยนเป็น หก ดาวหมดเลยนะหกดาวหมดเลยนะครับ แต่นะครับยังคงได้ Void Shield เท่าเดิมนะครับไอ้สี่ดาวเดิมก็ยังคงได้แค่สองนะครับห้าดาวเดิมนะครับได้แค่สามนะครับแล้วก็ หก ดาวก็ยังเป็น สี่เหมือนกันนะครับแต่เขาเพิ่มเป็น หก ดาวหมดเลยเพื่อกันการที่เรานะครับจะเอาไอ้พวกเนี้ยนะครับไปยัดใส่อย่างอื่นนั่นเองนะครับ Void Shield นะครับก็เป็นประเภทที่สามนะครับสามารถใช้คู่กับประเภทเพิ่มค่า stat หรือสถานะผิดปกติก็ได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณใส่ Void Shield นะครับคุณอยากเอาประดับ Death ไปยัดอันนี้ได้นะครับคุณใส่ Void Shield อยู่ คุณอยากเอาประดับ crit damage ไปยัดก็ได้เช่นกันนะครับอยาก ผสมยังไงก็ได้นะขอแค่ไม่เป็นประเภทเดียวกันเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด สาม ประเภทคืออีกครั้งหนึ่งทบทวนนะครับหนึ่ง ประเภทเพิ่มค่าสถานะนะครับอย่างเช่น crit damage damage นะครับ defense จุดอ่อนนะครับเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย crit rate นะครับบล็อก เอส พี อย่างเงี้ยนะครับเป็นประเภทหนึ่งนะครับเพิ่มค่าสถานะ อีกประเภทหนึ่งก็คือ ติดสถานะผิดปกติ อย่างเช่น stun ชาใบบอด dead นะครับรวมถึงดูดเลือดด้วยนะครับและประเภทที่สามนะครับก็คือประเภทแหวน Void Shield นั่นเองนะครับเป็นประเภทแยกออกมาเลยอันนึงนะครับซึ่งการยัด option เนี่ยก็ต้องไม่เป็นประเภทเดียวกันนะครับถึงจะยัดได้โอเคไปวางแผนกันให้ดีคุณผู้ชมนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของการ ปรับใหม่นะครับประดับแบบมีการยัด option รองนั่นเองนะครับ recap กันอีกรอบนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ
Am I
อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำการ เจาะก่อน
the one you desire?
นะครับเจาะก่อนเจาะเพื่อให้มีช่องเพิ่มขึ้นมาก่อนโดยการ unlock slot นะครับแล้วก็คลิกคลิกให้เต็มหลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเต็มปุ๊บนะครับก็จะมีช่องเปิดเพิ่มขึ้นมานะครับตามนี้อย่างเงี้ยนะครับบวกหนึ่งก็คือเจาะแหละนะครับแล้วก็ พอมีช่องเพิ่มขึ้นมานะครับเราก็ไปทำการนะครับใส่ค่า stat เพิ่มเข้าไปนะครับโดยมีสองแบบก็คือแบบที่นะครับ fix ก็คือใช้อันที่เราจะยัดเข้าไปนั่นแหละนะครับเป็นการเจาะจงไปเลยนะครับหรือ random ก็ได้นะครับโดยวัตถุดิบที่ใช้จะเพิ่ม option เนี่ยนะครับต้องเป็นประดับที่ดาวเท่ากันเท่านั้นนะครับถ้าจะยัด option ให้หกดาวก็ต้องใช้ประดับหกดาวยัดนะครับถ้าจะใช้ option ยัดให้ห้าดาวก็ต้องใช้ห้าดาวเป็นตัวมายัดนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับสำหรับถ้าเกิดผมพูดมึนๆไปบ้างนะขออภัยเพราะว่าจะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดแล้วก็เข้าใจเยอะที่สุดนะอาจจะมีพูดผิดไปบ้างต้องขออภัยแล้วก็พยายามจะ recap ให้นะครับโอเคมีกิจกรรมด้วยนะครับก็กิจกรรมเนี่ยยัด option เสริมหนึ่งครั้งนะครับแบบไหนก็ได้นะครับจะได้ใบสุ่มประดับ ห้าถึงหก ดาวนะครับเป็นจำนวนหนึ่งอันนั่นเองนะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับแนะนำให้ทำนะครับเพราะประดับมันหายากเนาะต่อไปนี้ก็ไปฟาร์มที่ map สิบขีดหนึ่งกันได้ชิวๆเลยคุณผู้ชมโอเคมีอะไรอีกบ้างนะครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ costume มี costume ใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือ
The difference between us is your weakness.
อีวานนั่นเองอะจูจู
The difference between us
บอกเลยว่า
is your weakness.
โคตรหล่อโคตรหล่อซื้อดิครับรออะไร
The difference between us
เป็น costume awake นะครับไม่ลดราคาด้วยนะครับก็นะฮะคิดว่าไม่จำกัดเวลานะแล้วก็ไม่มีแบบไม่มี
is your weakness.
condition อะไรนะครับแค่ awake ก็ใส่ได้แหละ บอกเลยว่านี่เป็น costume ที่หล่อที่สุดของอีวานที่ที่มีมานะครับจนปัจจุบันเซิร์ฟเกาหลีนะครับอันนี้ก็ยังหล่อสุดอยู่ดีนะครับมันเป็น
The difference between us is your weakness.
costume ฮาโลวีนนะคุณผู้ชม นะครับเท่มากซื้อเหอะนะนี่ผมไม่เล่นทีมถึกผมยังซื้อเลยนะครับแล้วก็มี นะครับแจกฟรีนะฮะ
Some mail for you.
นี่นะครับ costume นะครับของ ไอรีนั่นเองคุณผู้ชมโอ้นะครับเป็นชุดจากการประกวดนะฮะ fan art นะครับตอนนี้เขาทำเสร็จมาแล้วหนึ่งชุดนะครับเหลืออีกหนึ่งชุดนะฮะก็น่าจะสามารถนะครับเอามาแจกหรือว่าขายหรือก็อะไรก็ไม่รู้นะครับให้ผู้ชมได้จับจ่ายกันนั่นเองครับของฟรีอยู่ไหนวะ นี่นี่เลยเลยเลย โคตรสวย Star Curtain นะครับโหเขาเรียกว่าผ้าม่านดวงดาวเหรอดูดิโหสวยมากๆนะครับคือนอกจากดีไซน์ที่ประกวดยังสวยแล้วเนี่ยเขายังทำออกมาแบบเป็นของจริงอ่ะเป็นโมเดลได้สวยขนาดนี้โอ้โหโคตรสวย
Bow to me.
สุดๆงานนี้มากๆคุณผู้ชมก็ใส่เลยครับรออะไรเอามายืนแทนที่ก่อนแล้วกัน <laughs> อีวานมาด้วย เอ
The difference
อไม่ธรรมดาจริง โอ้นะครับอีวานกับไอรีนะครับก็เป็น costume ใหม่ที่เข้ามาสองอันนี้นะครับอันนึงซื้อนะอันนึงแจกฟรีก็ต้องขอขอบคุณ Netmarble มากๆที่ใจดีนะครับแจกฟรีไม่เอามาขาย <laughs> โอเคคุณผู้ชมนะครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ การแสดงผล cooldown นะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยใน arena เนี่ยหรือว่าใน Guild War ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เริ่มนะครับแต่คิดว่า
Your serenity and strength.
น่าจะเป็นด้วยกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม interface ด้านล่างนะครับจะมี cooldown ของฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้นมาและบอกเลยว่าเกมโคตรกระตุก <laughs> เกมกระตุกมากๆคุณผู้ชมมันมีสองฝั่งเลยอะนะครับ ก็คือเขาสามารถนะครับจะให้ดูนะฮะอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะมี cooldown ของฝั่งตรงข้ามว่าเหมือนเราจะสามารถคาดเดาได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นเห็นไหมอีวาน awake ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยมันใช้แน่เลยอ๋อไม่ไม่มัน heal ก่อนอ๋อ heal cooldown อีกสี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะครับก็ ทำให้เราสามารถกะได้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบไม่ลุ้นเกินไปนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้แค่นั่งมอง <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แค่นั่งมองเหมือนแบบแค่แค่แค่เหมือนดับเดาได้มากขึ้นนะคุณผู้ชมนะก็ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะ เนี่ยเข้ามาแล้ว arena มามันซะหน่อย <laughs> โอ้ยมันชุบมันชุบเจฟมันชุบเจฟคุณผู้ชมกล้าหาผมเตะไปหมดแล้ว เร่งเทิร์นเร่งทำไมก็ไม่รู้ เออปิ้ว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  เออผมไม่ไม่ชอบอย่างเดียวคือมันกระตุกแค่นั้นแหละ
On your actions.
ไม่มีฟังก์ชันปิดเหรอ อยากปิดให้เป็นแบบเดิมอ่ะวันนี้ผมไม่แคร์ แต่ว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเหมือนแบบรู้ว่าเฮ้ย มัน cooldown อันนี้เสร็จแล้วอีกรอบนึงเฮ้ยมันกำลังจะเร่ง turn แล้วโอ้โหเอ้ยแบบไม่ต้องลุ้นมากแต่ว่าผมว่ามัน มันค่าเท่ากันอะ <laughs> แค่เพิ่มความลุ้นมานิดนึงนะเอาชิบหายแล้วทีมผมไม่น่ารอดจุดนี้กล้าหาญผมโดนสะท้อนตายหาไปแล้วครับอืม มาแล้ว skill awake แน่นอนแบบนี้อืมคาดินก็พร้อมชุบด้วยโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมตายก็ได้โอ้โห <laughs> พี่ก้าพี่ก้า กระพริบแล้วพี่ก้า
Reflect on your actions.
โอ้ทำไมไม่ใช่ skill บนเล่า เออไม่ได้มีเออตาย เออ นี่เรามาโชว์อะไรคือฝั่งเขานี่แบบอยู่ครบแถมแบบ skill awake ครบถ้วนกระบวนการมากๆก็
Restore, rise.
โอเค แต่ว่าบอกเลยว่ามันมีวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องแพ้คุณผู้ชมครับออกแม่งเลย <laughs> ไม่แพ้เว้ยโอเคนะครับ <laughs> เรื่องต่อไปนะครับหลังจากที่พาไปดู cooldown ฝั่งตรงข้ามไปแล้วก็จะมีอีเวนต์แพ็กเกจอันนี้เป็นเรื่องขายของแล้วนะครับขายของก็เข้ามาที่หน้าแพ็กเกจนะครับตรงนี้
Help you. We have lots of things for you.
อีเวนต์นะครับก็จะมีแพ็กเกจใหม่คือแพ็กเกจพี่คายนั่นเองก็จะเป็นของเงินกุญแจแล้วก็เน้นหลักไปที่ชาร์จ Awake Hero นะครับใครที่สายเปย์ก็อย่าลืมมากดกันได้แถมยังมีประดับนะครับสุ่มหนึ่งอันแล้วก็ selector หนึ่งอันนะครับใครที่อยากได้ประดับหาอยู่เนี่ยก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับและมันยังมีนะครับอ่าอีเวนต์ของ Cashback ให้ด้วยนะครับ Cashback ให้ด้วยคุณผู้ชมดูตรงไหนได้บ้าง Notice มีไหมนี่ไง Cashback เนี่ยเห็นไหม Cashback ก็คือซื้อนะครับแพ็กเกจที่ได้ ruby ตามเท่านี้นะครับมันจะได้คืนตามที่แสดง อย่างเช่นซื้ออ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ruby ก็จะได้โบนัสอีก ห้าร้อยห้าสิบ B แล้วก็ ห้าสิบ ปาร์ตคุณผู้ชมบอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยเป็นแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดของสายเติมเงินแล้วนะครับก็ใครเติมหรือว่าหาจังหวะเติมอยู่ก็ลองดูนะครับคุ้มจริงๆถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมไปในตัวด้วยนั่นเองคุณผู้ชมนะครับนอกจากนี้ยังมี ปฏิทินเมย์เข้ามาด้วยนะครับสายคุ้มค่านะครับของเยอะของดีของจริงนะครับก็มากดกันได้นะครับมี gem เลือกได้มีของ Awake Seven Knights นะครับมีอ่าฟีน่ามีใบเลือกฮีโร่หกดาวนะครับมีแร่ต่างๆมากมายนะครับมีแจมีเงินนะครับก็ คุ้มค่าจัดไปได้แน่นอนนะครับพวกนี้ผมรับเติมทุกอย่างนะครับก็สามารถใช้บริการได้ติดต่อมาที่แฟนเพจหรือว่านะครับอ่าแฟนเพจเติมเงินเกมมือถือ Seven Knights เลยนะครับแอดอปยินดีให้บริการแน่นอนนะครับมีอะไรอีกนะครับยังมีแพ็กเกจใหม่สำหรับผู้เล่นเลเวลสามขึ้นไปอันนี้ผมก็พาไปดูไม่ได้เนาะนะครับก็ผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากที่เลเวลสามปุ๊บจะมีแพ็กเกจพิเศษเด้งขึ้นมานะครับสามารถซื้อได้นะครับก็ไม่น่าจะแพงมากก็ได้ทำให้เราเล่นในช่วงต้นเกมได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคเรื่องสุดท้ายสุดท้ายยัง ฮีโร่ raid นะครับจะเป็นอ่าพี่คายแน่นอนนะครับแล้วก็มีเบริก้ากับนะครับเอสปาดาซึ่งผมงงว่า อยู่ดีๆมายังไงวะ raid สองตัวนี้ หรือว่ามันจะ awake คุณผู้ชม หรือว่ามันจะ awake หรือว่าเบริก้าคือตัวต่อไปที่จะ awake โอ้ผมลุ้นนะเนี่ยบอกเลยว่าทีหน้าผมเดา เบริก้าแน่นอนนะครับฮีโร่ raid มาแบบนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะครับสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ buff มังกร awake นะครับก็ สองวันนี้นะจะเป็นน้องยุ้ยนะครับหรือว่ายูอีนั่นเองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดจะเป็นชานชเลอร์นะครับยี่สิบแปดเป็นเบนนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งถึงสองมีนาจะเป็นคารอนนะครับโอเคอื่นๆนะครับหมดเขตการขาย buff ธาตุแล้วนะครับ Guild War นะครับต่อไปนี้สมาชิกขั้นต่ำที่ลงได้คือ ยี่สิบ คนนะครับจากเดิมเนี่ยมัน ยี่สิบห้านะครับเขาลดแล้วนะเขาลดแล้วนะเหลือแค่ ยี่สิบ ก็ war ได้นะครับใครที่ชอบใช้ trick แบบนะครับเตะ war เหลือ ยี่สิบห้า คนอะไรเงี้ยนะครับมันเหลือ ยี่สิบ แล้วนะครับระวังให้ดีนะครับก็โอเคครับถ้วนกระบวนการสำหรับรีวิว patch ประจำสัปดาห์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดผมอธิบายอะไรงงๆไปบ้างหรือว่ามึนๆหรือว่าพูดผิดเล็กๆน้อยๆนะครับก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจในคลิปเดียวนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับมีพูดผิดขอให้รบกวนทุกคนนะครับเม้นแก้ไปด้วยนะจะได้รู้แล้วก็รับทราบทั่วกันนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามนะคลิปดีๆมันๆจากเกม Seven Knights นะครับและเกมอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี เอยอะไรเอยนะครับจาก Channel Adopt ที วี Channel นี้นะครับกับพี่อ๊อฟคนเดิมคนนี้ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมขอให้ทุกคนได้ขายกันเยอะๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับจุ๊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 
Awaits you.